ฝนตกอีกแล้ว กูบอกเลยนะมันทุกเม็ดไอสัตว์ <laughs> ผมโรคจิตพอฮะ ผมจะทำให้มันหายสาบสูญ ไอสัตว์ยิงไม่โดนโอ้
Hola, Danny. It's Doctor Davalos.
ระเบิดกู
I just thought I would check in.
ตายธรรมดาโลกไม่จำอย่างนั้นแหละจับมันไว้
Ah, your timing sucks!
You sound stressed.
โลก จับมัน ไว้
Is that gunfire?
ไอ้เหี้ยยิงไม่โดน
Yes! Yes, it is!
<laughs> ยิงไม่โดน
Focus your energy, Danny.
ทำให้มึงหายสาบสูญ อ้าวระเบิดโอ้โหเนี่ยฮะบอกแล้วนะครับผม ไม่ธรรมดา มันทุกเม็ดเออ มันทุกดอก <laughs> ไม่ขนามือ กูหรอก ดีมากลูกรักน่ารักจังเลยเล่นกับสัตว์ก่อน จูกุกู
Good boy.
Good boy good boy เฮ้ยตัวเมียตัวผู้เนี่ย โอเคครับผมแล้วเรา เข้าไปเมืองนะฮะ
Who's there?
ไปจัดการกับมันทุกมันทุกเม็ดก่อน ฝนตกนะฮะ อากาศก็เย็นนะครับนะฮะเพิ่งล้างแอร์มาด้วย <laughs> เลยเย็นนะครับผม <laughs> ต้องหาเสื้อกันหนาวมาใส่แล้ว แม่เปิดแค่นิดเดียวยี่สิบหกองศาก็เย็นแล้ว ล้างแอร์มันดีอย่างนี้นี่เองนะครับผม เอ๊ะทำไมมันเงียบจัง ได้ยินแต่เสียงฝนนะฮะกับเสียงเครื่องยนต์ เราจะเฮ้ยลงสิลงลงเออ เราจะหาเรื่องทุก อันนี้เออเปลืองเปลืองไม่เอาลูกซองก็พอแล้วโอ้ยเหี้ยมีหมาด้วย เออ
Coño.
สัตว์ตายหมดตายหมด
Dog.
ไอ้สัตว์ <laughs> โอ้เข้าเบ้าตาซ้ายมันมาแล้ว นอกจากรถบรรทุกรถหุ้มเกาะแล้วก็จัดการ โอ้ โห ร้องเลยกรีดร้องไป กรีดร้องไปนรกมีอยู่จริง นะ นี่แหละนรกไอ้สัตว์ เอ้าเหี้ยโอ้ยกูโดนด้วยไปก่อนโอ้มากันใหญ่เลยโอ้ แป๊บแป๊บแป๊บครับแป๊บเดี๋ยวขับรถก่อน โอ้โหเหี้ย มากันเป็นกองทัพเลยอ่ะ เดี๋ยวต้องถอยฉากก่อนนะฮะดู ดู ลาดเราก่อน เฮ้ย มันมันมีเครื่องยิงลูกระเบิดนะ วิ่งตลบหลังมัน ไปแล้ว นะครับวิ่งตลบหลัง ฟู เดี๋ยวกูหลบหลังก้อนหินนี่แหละ ไป ถึงแล้วฮะ บางแสน เฮ้ย ไม่มีปลาหมึกขายอยากกินปลาหมึก ดูไหน โอ้ เราจะดักทำลายนะรถนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นรถอะไรยกเว้นแมคโครสัตว์นะฮะทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยมาแล้วรถถัง รถ โอ้รถถัง โอ้ยิงดิเหี้ยป้ายพ่อมึงอ่ะยิงเลยยิงเลยเฮ้ยไม่กล้ายิงป้ายพ่อมัน <laughs> โอ้ โอ้ ไอ้เหี้ยเป็นไงแสบตูดไม่ต้องสาวโอ้ยไอ้สัตว์ทนไม่ไหว โอ้ โอ้ยเหี้ยหลบก่อน โอ้ยเหี้ยโอ้ คิดว่าไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมลงน้ำก่อนนะฮะ โอ้โหสัตว์เอ้ย เห็นกูเป็นสัตว์เลื้อยคลานหรือไง แม่ พอดีนะฮะเราได้อาวุธมานะครับ บอกเลยมันทุกเม็ดเพราะว่าของเยอะนะครับผม นี่ครับ <laughs> นี่ฮะ Make in ยู เอส เอ ปีนสิครับจะเป็นไม่ไหวหนักเดี๋ยวหาทางขึ้นก่อนนะฮะ ที่จริงเขาไว้ยิงฮอนะฮะผมไว้ยิงทุกๆอย่าง โอ้ยไอสัตว์หนักแป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวเปลี่ยนก่อนเออ กระโดดเออ กระโดดเออโดดอีกโดดอีกไม่ขึ้นไอ้เหี้ยติดอะไรวะ โอ้หนักหำเฮ้ยไม่ใช่ ขึ้นไม่ได้ครับผมขึ้นไม่ได้เอาไปขึ้นตรงไหนวะ ขึ้นตรงนี้ก็ได้มั้ง โหสัตว์กูเดินไกลเลย เออขึ้นตรงนี้เออ โอ้โห เมื่อกี้ไม่กล้ายิงป้ายพ่อมันนะ เออ <laughs> พอจนตัวก็ต้องยิง ลัมโบ้ครับผม มึงมา สัตว์ ตายเหี้ย เหี้ยแป๊บนึงกูใส่บรรจุไม่ต้องบรรจุไม่ทัน มันทุกเม็ดไอ้เหี้ย น่ารักจังเลยเล่นกับหมาก่อน น่นะครับผม
Good dog.
เวลาร้อนมา เล่นกับหมาก็
Good dog.
สบายใจนะครับ นะเลี้ยงหมาไว้ก็ดีนะครับผมผมต้องหาหมาน่ารักนะจะไปหาหมาหมาหน้าดุมาจะยิ่งเครียดนะฮะ นอกจากเอ่อเอาไว้ ใช้เฝ้าบ้านอะไรเงี้ยนะฮะ แป๊บนึงเดี๋ยวผมผมว่าจะเล่นอะไรอ๋อนี่ไง อาวุธนะครับผมตัวนี้เอ้ยแต่ว่า มันแบบมันล็อกเป้านะเนี่ย แต่ไม่เอาหรอกมันเปลือง ผมไว้ยิงรถถังนะเดี๋ยวรอก่อน รอเจอรถถังก่อน เฮ้ยมีคนถูกจับ
Keep moving.
น้องสาว
Put that weapon away.
พี่ขอได้เปล่าไอสัตว์นี่กูกูหลอกฟันนี่ โอ้โห
Los come mierda estos no tienen nada contigo.
ดูคอบิดเลย โอเคเดี๋ยวกูช่วยสัตว์
Todo bien.
อ่า
Gracias, mijo.
ขอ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  สักห้าร้อยนะมีป่ะให้ยืมมีป่ะก็ไม่มีเฮ้ยไอ้เชี่ยมาจากไหนแป๊บนึงมึง
De nada.
โอ้ยโอ้ยมันทุกเม็ด นะฮะ นี่ถ้ามีอาวุธแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะแบบโอ้โห ขึ้นไมโครเวฟนะฮะ สั่นแล้วแม่งให้แบบสลายหายไป โอ้ยเหี้ยแป๊บนึง
Lower your weapon at shit!
เฮ้ยเหี้ยเลยแป๊บนึงแมวเอาเดี๋ยวดีกว่าไอ้เหี้ยเปลืองของเยอะไปเลยลูกไหลตัง ชุดจับตั้งแต่ชุดเกราะปืนแม่งแรงจริงดีจริงฮะ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปลุยดีไหมเนี่ย มาแล้วเหี้ยมามึงโดนแล้ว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  ปึ๊บล็อกพิกัดฟิวตูมโอ้โห มันทุกเม็ด <laughs> ตุ๊กแกรักแป้งมากเอ้ยไม่ใช่ตุ๊กแกรักแป้งมันทุกเม็ดนะฮะ ผมเข้าใจแล้วทำไมผู้กำกับชอบตั้งชื่อหนังแปลกๆอืม อืม มีหมาอยู่ อืมเหี้ยไม่โดนอืมโอ้โหหมามียศด้วย มีสองบ้างนะหมาเฮ้ย แป๊บหนึ่ง กูเข้ามาแล้ว มันมีอะไรไหม ของกูแรง กูได้ทุกทรง ไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไรร้องเป็ดร้องเหรอมึงโดนไอ้สัตว์ เดี๋ยวขอเปลี่ยนของก่อนนะของเยอะจริงๆนี่อันนี้เซตสามนะฮะ แหมเป็นแบบ อันนี้นะฮะอันนี้ เดี๋ยวลองดูว่ามันใช้อะไรได้บ้างนะฮะ สุพิโมพร้อมนะอันนี้เอาไว้แบบ ปล่อยไฟฟ้านะครับผมไว้ช็อตแม่งนี่พุอันนี้รู้แล้ว อันนี้ปืนไรเฟิลธรรมดา สองแม่งเลย
Mierda, they're serious.
เอาเหี้ยไปไหน จะลองชุดสี่นะฮะชุดสี่ ชุดสี่ นี่เอาไว้เผานะครับ เอาปืนธรรมดาไปก่อน โซน A ไปหาทางตัน ซอยตันเปิดได้เปล่า เปิดไม่ได้ป่ะปีนได้ไหม ปีนได้เปล่าวะเฮ้ยปีนได้โอเค ขึ้นเดี๋ยวว่าขึ้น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  ขึ้นเฮ้ยขึ้นไม่ได้ ไม่ขึ้นไม่ได้วะปีนกดปีน ขึ้นเออขึ้นได้แล้วฮะ ต้องเจิกด้วย ขวาซ้ายอยู่ทางไหนจะต้องสาวมองไม่เห็นโอ้ยโอ้ยอยู่กันหลายตัวเลยโอ้ยสัตว์เอ้ยจะเผาทันเปล่าวะ เฟียงระเบิดก่อน
Ni pinga!
จืดช็อตก่อนช็อตดิช็อตเออ แล้วก็เผานะเออเฮ้ยกูจะตายไอสัตว์ไม่ทันนะ โอ้โหสัตว์ฝังใน คุณหนีเลยเหรอมึงไปเลยเหรอ ไปเลยเหรอ ไปแล้วเหรอ สัตว์ตามไป แต่ของนี้ไม่ค่อยแรงนะฮะผมผมว่าผมเปลี่ยนเป็นชุดแรกดีกว่า ชุดแรกนะฮะ ชุดแรกนี้นี่ครับผมเฮ้ยอันนี้มันหนักไป เฮ้ยอันนี้มันเบาเกินเฮ้ยเอา เอ็ม สิบหก นะครับผม อย่าปีนไงวะปีนเออ โอ้กระต่ายกูอยู่ไหน เขาเอาพ่อมึงไอสัตว์เข้าเบ้าตา <laughs> โอ้โอ้ยเฮียเรียบร้อยนะฮะ นี่ นี่มันไม่สะใจนะ โอ้ยเฮียยุแป๊บหนึ่ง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 โผล่มาครับโผล่มาโผล่มา โผล่มามึงจะสลายหายไป นะสสารในโลกนะครับผม แค่เปลี่ยนรูปนะฮะ <laughs> นะฮะ โอ้โห โดนแล้วมึงหนึ่งสองตุ้มหาย เออนะฮะสสารหายกลายเป็นเท่าฐานนะครับ แม่ไม่ต้องเผาอะไรเงี้ย โอ้โหโหสัตว์ดิ้นเอาดิ้นเนี่ยมาขึ้นมาดิครับขึ้นมาดิครับขึ้นมาดิครับโดนไหมวะโดนเว้ยตายห่าเฮ้ยแต่เราแอบส่องก่อนดีกว่า ปุ๊บปี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะไอ้เหี้ยกูจะสไลด์ทำไม
We got them!
นี่ อาวุธเราเราชอบจริงนะ มึงยิงใครวะมึงยิงหมากูเหรอ มึงจะฆ่าหมากูไอ้เหี้ยกูกูเป็นจรนะ หายหนึ่ง ถูกทำให้สาบสูญ หายสองนะฮะ ยิงไอ้เหี้ยไม่โดน อืม นี่ทหารหุ้มเกราะอืมอืมอืมเออช่วยหมากู อืมเข้าเบ้าตา เฮ้ยสูงว่ะ ว่าจะโดดอืมสูงเกินเลย อืมเข้าหัวนะเข้ากระบาล เอ๊ะต้องลงบันไดนะฮะ ตายเกลื่อนไอ้เหี้ยทั้งคนทั้งหมา อันนี้โซนไหนโซน อี หนึ่ง เมื่อกี้ A อะไรวะ แม่ปืนก็ดีนะ อุ้ย โอ้โหนี่ปืน เอ็ม สิบหก นะครับผม โอ้โห เมื่อก่อนใช้ เอ เค นะฮะ เฮ้ยหมามาหมามาหมามาเข้าเบ้าตาเฮ้ย โอ้นี่ ดีมากไอ้หมา เออไอ้เหี้ยแป๊บนึงไอ้สัตว์ลืมดู <laughs> อืมลืมดูลืมดูลืมดูไอ้สัตว์โอ้แป๊บหนึ่งนะ อะไรเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยอุ้ยสัตว์สู้อืมสู้เหรอสู้เหรอไอ้สัตว์อืม ว่าเยอะเปลืองเปลืองไม่เอา เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งมี โอ้ยสัตว์ต้องยิงแล้วฮะ ไม่ต้องนำวิถีเนี่ยฮะ โอ้ลงไปเก็บสร้อยเก็บแหวนก่อนโอ้ไม่ทันไอ้เหี้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยแป๊บนึงนะเหมือนมันจะย่องมาใกล้ๆ โอ้โหศัตรูเยอะจริงรอบด้านนะฮะ เฮ้ย สัตว์เยอะเลยเฮ้ยมากันเยอะเลยเว้ย ทั้งหมาทั้งคนแต่หมาผมก่อนกันระเบิด ไหนโอ้โห นี่ตัวหนึ่งโอ้ยหลังเป็นฝาเลยมึง ตายหายหมด เยี่ยยิ่งกว่าจอห์นวิทนะฮะ อันนี้จอห์นอะไรวะจอห์น จอห์นนี่ <laughs> โอ้ นึกไม่ออกไปก่อน อยู่กันเยอะเหลือเกิน ตายไม่ตาย โดนกระโหลก ขวา โดนกระโหลกซ้ายไม่มีขวา มี ไอ้เหี้ยไม่โดนโอเคซ้ายเมื่อกี้กูเห็นอยู่แวบแวบ มึงใช่ไหม ยิงแป๊บนึงกระสุนกูหมดไอ้ห่ากูยิงนี้ก็ได้ มึงตายกันทั้งหมู่โอเค เยี่ยมยอดอีกตัวนึงเดี๋ยวแป๊บนึงกลัวเปลือง อ้า <laughs> โอ้ ไอ้ห่ายังกับองค์บาก <laughs> กระต่ายกูอยู่ไหน อุ้ยเฮียมาแป๊บนึงครับผมแป๊บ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 ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนโอ้โหเฮียมันถือบ้องมา เฮ้ย ตอนนี้อาวุธเราเริ่มน้อยนะเราต้องเอา เป็นแป๊บหนึ่งนะฮะเปลี่ยน <laughs> แค่เปลี่ยนนะฮะนะครับผมธนูหมดแล้วนะฮะเอาเป็นไอ อันนี้แล้วกันเครื่องยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ว่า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  เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เอ้ยตุ้ม โอ้ โอ้ไม่โดนโอ้โดนไอ้เหี้ยสามลูก โอ้โห ลูกละห้าร้อย เฮ้ยกูว่าไม่ดีนะ โอ้ยโดนไอ้สัตว์โอ้ยโอ้ครับผมนะ โอ้ โอเคครับผมแม่ เดี๋ยวต่อเดี๋ยวต่อเดี๋ยวต่อเดี๋ยวมีต่อฮะเดี๋ยวมีต่อ